สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ วันนี้หมวยอยู่ที่ เพชรยนต์ค่ะ บริษัทเราตั้งอยู่ที่ ซอยเสรีไทย 68 นะคะ แยกมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ วันนี้หมวยจะพามารีวิวรถคันนี้เลยจ้ะ รถอีโคซีดานค่ะ Suzuki Ciaz ค่ะ คันนี้ปี 2018 ค่ะ 1.2 GL นะคะ ราคาขายอยู่แค่ 299,000 บาทนะคะ ส่งประมาณ 6,000 หมวยจะบอกว่าคันนี้เลขไมล์แค่ 23,000 เองนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ กว้างนะคะ สะดวกสบายแล้วก็เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันถึง 20 โลลิตรนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้านะคะ โครเมียมหมดเลยนะคะ สวยมาก ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออลลอยค่ะ ขนาดยาง 15 นิ้วนะคะ ไฟเลี้ยวข้างตัวรถจ้ะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้สีเทา เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้ จะโทนสีเทาเข้มๆนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ภายในกว้างมากเลย เดี๋ยวหมวยลองไปนั่งนะคะ ไม่ติดเบาะเลย กว้างมากค่ะลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะ ลูกค้าเดิมติดดิฟฟี่มาแล้วเรียบร้อย พวงมาลัยเป็นแบบ power นะคะ ปรับระดับสูงต่ำได้นะ มีวิทยุนะคะ CD นะคะ MP3 เกียร์เป็นเกียร์ออโต้จ้ะ ตัวนี้เป็นที่จ่ายไฟนะคะ 12 โวลต์เนาะ ตัวนี้ ช่องเสียบ USB AUX จ้ะ จะอยู่ด้านนี้ ที่วางแก้วนะคะ จะมี4ตำแหน่งนะคะสำหรับ ตรงประตู4ด้านเลยนะคะ ที่พักแขนจะมีช่องเก็บของนะคะ กว้างมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ ตัวนี้เป็นที่เปิดด้านท้ายนะคะ กว้างมากนะคะ มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะไม่มี ยางอะไหล่ให้นะคะ เพราะจะเน้นประหยัดน้ำมัน เอาน้ำหนักออกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินค่ะ สามารถเติมเชื้อเพลิง E20 นะคะ 9195 นะคะ เรามาดูตรงเครื่องยนต์กันจ้ะ เครื่องยนต์นะคะ เปิดตรงนี้ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องนี้ เบนซินค่ะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ ตัวนี้รหัสเครื่อง K12B นะคะ ความจุ 1,242 ซีซีค่ะ ให้กำลังสูงสุด 91 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 118 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้ส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT นะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ น็อตไม่ขยับนะคะ เลขไมล์แค่ 23,000 นะคะ คันนี้ปี 2018 เหมือนรถเทสไดเลยนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็ผ่อนถูกด้วยนะคะ ผ่อนประมาณ 6,000 นะคะ นิดๆไม่เกิน 6,500 แน่นอนนะคะ 72 งวดค่ะคันนี้ ราคาขายแค่ 299,000 บาทนะคะ ปี 2018 ค่ะ สำหรับยุคนี้นะคะ เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องคันนี้เลย Suzuki Ciaz นะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 20 โลลิตรเลยนะคะ เครื่องยังเนียบจ้ะลูกค้าจ๋า น็อตไม่มีขยับนะคะ บริษัทเรานะคะไม่เอารถเกรด A มาคัดเลือกมาแต่เกรด A รถสวยนะคะ ไม่มีน้ำท่วม ชนหนักแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถ Eco Sedan นะคะคันนี้เลย Suzuki Ciaz ค่ะ 1.2 GL นะคะ ปี 2018 ค่ะ เลขไมล์แค่ 23,000 นะคะ ราคาขายแค่ 299,000 บาทนะคะ ส่งประมาณ 6,000 นะคะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์มา หรือว่าติดต่อมาเบอร์ติดต่อที่หมวยลงไว้ให้นะคะ ก็วันนี้นะคะหมวยขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ โอกาสหน้านะคะ หมวยมารีวิวรถคันไหนนะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ขอบพระคุณในการติดตามรับชมนะคะ ค่ะ ขออนุญาตนะคะ จบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ